เรียนจบแล้วแล้วไงต่อ จากชีวิตนักศึกษานะคะที่เคยมีเวลาเยอะ พอเลิกเรียนเนี่ยก็ไปเที่ยวกับเพื่อน มีเวลาทำนู่นทำนี่ มีเวลาใช้ชีวิต มีเวลาเล่นสนุก ไปสู่ชีวิตมนุษย์เงินเดือนที่มีแต่คำว่างาน งาน งาน แล้วก็งาน สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PangponShare นะคะ วันนี้ปอนก็จะมาแชร์ ห้า สิ่งนะคะ ที่เด็กจบใหม่ควรรู้ก่อนเข้าสู่วัยทำงาน จากประสบการณ์ตรงนะคะสำหรับคนที่เคยทำทั้งงานประจำนะคะ งานฟรีแลนซ์ และทำทั้งช่องของตัวเอง บอกเลยว่าใครได้ฟังจบเนี่ย รับรองว่าจะพร้อมลุยเข้าสู่โลกของการทำงานเลยนะคะ มาเริ่มกันข้อที่หนึ่ง ไม่มีงานไหนง่าย แต่ทุกงานมีคุณค่า คือตอนที่เราเนี่ยเริ่มทำงานใหม่ๆนะคะ เราก็อาจจะมีความคาดหวังว่างานแรกเนี่ยต้องสมบูรณ์แบบ เงินดี บรรยากาศดี วัฒนธรรมองค์กรดี เพื่อนร่วมงานดี หัวหน้าดี เนื้องานดี แต่ในความเป็นจริงนะคะ โลกของการทำงาน มันไม่มีงานไหนที่ดีครบทุกด้าน แต่สิ่งที่เราควรโฟกัสเนี่ยไม่ใช่ว่ามันยากไหม แต่คือเรากำลังเรียนรู้อะไรจากมันอยู่ แต่สำหรับปอนเนาะ การทำงานเนี่ยมันก็เหมือนเราเรียนนะคะ เราเรียนรู้ แต่ว่าเป็นการเรียนที่เราได้เงิน แตกต่างจากที่ตอนเรียนใช่ไหม เราเรียน แต่ว่าเราต้องเสียเงินเพื่อเรียน มันก็จะเป็นแบบความแตกต่างที่ใกล้เคียงกัน <laughs> ตอนที่ปอนเองเริ่มต้นทำคอนเทนต์นะคะ ปอนก็แบบไม่ได้รู้ทุกอย่าง แต่ทุกครั้งที่เราลงมือทำเนี่ย เราก็จะได้ skill อะไรบางอย่างกลับมา ซึ่งการที่เราเนี่ยได้เข้าสู่องค์กร ได้เข้าสู่การทำงานประจำ มันก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ได้เรียนรู้ระบบงาน ได้เข้าใจการทำงานกับคน แล้วก็ skill การใช้ชีวิตหลายๆอย่างที่ในห้องเรียนเนี่ยไม่มีสอนนะคะ นั่นแหละค่ะ คือกำไรชีวิตของคนวัยทำงาน ข้อที่สอง เงินเดือนน้อยไม่ใช่ปัญหา ถ้าเกิดเรารู้จักบริหาร แต่จริงๆเนี่ย เอาจริงเรื่องเงินสำคัญไหม เราว่าก็สำคัญนะ สำคัญมากๆเลยแหละ แต่ว่าตอนที่เราเรียนจบใหม่ๆนะคะ แล้วเราจะคาดหวังเงินเดือนสูงๆไปเลยเนี่ย มันก็อาจจะยาก เพราะฉะนั้นงานแรกนะคะ เงินเดือนแรกอาจจะแบบไม่ได้เยอะอย่างที่คิด แต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือเราต้องรู้จักการบริหารจัดการมันเนาะ อย่าเพิ่งเอาเงินที่ได้มาเนี่ยทั้งหมดไปฉลอง ไปซื้อของที่อยากได้ คือปอนอะเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม คือปอนอาจจะแบบไม่ได้เข้าใจฟีลลิ่งของคนที่แบบได้งานเงินเดือนครั้งแรกเนาะ เพราะว่าเราก็ทำงานมาแบบ แต่ว่าบางคนนะคะที่แบบว่าเรียนมาทั้งชีวิตแล้วเพิ่งได้เงินเดือนเดือนแรกเนี่ย มันจะมีความรู้สึกแบบอาจจะอยากใช้นะคะ อยากฉลอง อยากเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ที่เราอยากทำอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบอยากบอกว่าใจเย็นๆรอก่อน ก็อยากจะให้ลองแบ่งนะคะ แบบง่ายๆเลยก็คือแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ใช้จ่ายนะคะ แบบที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เอาไว้เก็บออมหรือว่าลงทุนเล็กๆของเราเนาะ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาไว้ใช้เพื่อความสุขของตัวเองเนาะ หรือว่าเอามาดูแลตัวเอง มาทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขนะคะ ซื้อของที่อยากได้อะไรต่างๆ ก็คือให้ค่อยๆแบ่งเงินก่อน เพราะว่าความมั่นคงทางการเงินเนี่ยมันเริ่มมาจากวินัย ไม่ใช่รายได้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าตอนที่ปอนทำงานแรกๆเนี่ยแล้วเรามีเงินเดือนเราก็อยากได้ของที่อยากได้เหมือนกันนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอมันผ่านช่วงชีวิตหนึ่งนะคะ มันก็เลยทำให้รู้เลยว่าการเก็บเงินเนี่ยแหละทำให้เรารู้สึกปลอดภัยที่สุดนะคะในชีวิตของการทำงาน ข้อที่สามนะคะ โลกของการทำงานเนี่ยไม่ได้วัดกันที่เกรด แต่วัดกันด้วยทัศนคติ ในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเราพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อเกรด เกรดคือทุกอย่าง แต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยทัศนคติเท่านั้นที่จะทำให้เราอยู่รอด ซึ่งอันนี้จากประสบการณ์ของปอนนะคะ ที่เคยลองผิดลองถูกมาแล้วเนาะของการทำงาน คือคนที่เขาเป็นหัวหน้างานเราเนี่ยคือเขาไม่ได้อยากได้คนที่เก่งที่สุด แต่เขาเนี่ยอยากได้คนที่พร้อมเรียนรู้มากกว่า เราต้องเปิดใจรับฟังนะคะ แล้วก็พร้อมรับ feedback แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าคนที่เรียนรู้เร็วเนี่ยเท่ากับคนที่เติบโตเร็ว ข้อที่สี่ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เด็กจบใหม่หลายคนนะคะ กลัวการเปลี่ยนงาน กลัวการลาออก กลัวความผิดพลาด แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนงานเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราแพ้นะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็คือการหาที่ที่เหมาะกับเรา หรือหาทางที่เราเนี่ยจะได้เติบโตได้จริง จำเอาไว้ว่าทุกครั้งที่เราเนี่ยเริ่มต้นใหม่ เราเนี่ยเริ่มด้วยประสบการณ์เก่าที่เราสะสมมาแล้ว ปอนเองก็ผ่านงานมาหลายแบบเหมือนกันนะคะ ในอายุเท่านี้ หกล้มคลุกคลานมาเยอะ ทั้งงานประจำนะคะ ออฟฟิศ ฟรีแลนซ์ ธุรกิจส่วนตัว จนมาเป็นปอนในทุกวันนี้ได้ เรียกได้ว่าเคยเป็นซึมเศร้าเลยก็มีนะ เมื่อก่อนเนี่ยปอนก็เคยเป็นคนที่กลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่กล้าลอง แล้วก็กลัวอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าเกิดเราเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่ สมมติว่างานงานนี้มันไม่ใช่เราก็แค่เปลี่ยนไปนะคะ หาจนกว่าเราจะเจอที่ที่ใช่ แต่อยากให้ลองทำเต็มที่นะคะ กับงานปัจจุบันเนี่ยให้ได้ก่อน ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ก็คืออย่าลืมดูแลใจตัวเอง พอเข้าสู่ชีวิตของวัยทำงานนะคะ คือมันไม่ได้เหนื่อยแค่กายนะคะทุกคน แต่มันเหนื่อยใจด้วยนะ โดยเฉพาะในช่วงที่เราเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดรู้สึกเหนื่อยเนี่ยก็อยากให้พักนะ อย่ากลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะมองเรายังไง อย่ากลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะมองเราไม่เก่ง เพราะคนเก่งเนี่ยก็คือคนที่รู้จักตัวเองนะคะ รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรพัก เมื่อไหร่ที่ควรทำงาน ดูแลตัวเองให้ดีทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกาย ก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังในการเริ่มต้นใหม่ทุกๆวันโอเค ก็ฝากเอาไว้นะคะ เอ่อ อยากจะบอกว่าชีวิตของวัยทำงานเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายเนาะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยมีจังหวะของตัวเอง อย่าเปรียบเทียบกับใคร อย่าเร่งวิ่งตามใครจนเกินไป แค่เดินไปในเส้นทางของเรา แล้วก็เติบโตในแบบของเรา แล้วเมื่อจังหวะชีวิตมาถึงนะคะ เราจะขอบคุณตัวเองเนาะที่แบบเราอดทนพยายาม แล้วก็ฟันฝ่าอะไรหลายๆอย่างมาได้ขนาดนี้ สำหรับใครที่กำลังจะเรียนจบนะคะ แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่วัยทำงานเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะฝากคอมเมนต์นะคะ แชร์ความรู้สึกนะคะ มาให้ปอนแบบอ่านหน่อย คือปอนอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ย พอได้งานแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ชีวิตการทำงานเป็นยังไง อะไรคือสิ่งที่ทำให้กลัวที่สุดในการทำงาน หรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยรู้สึกชอบที่สุดในการทำงาน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ คือปอนอยากรู้เรื่องของทุกคนเลย โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของปอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากติดตามนะคะ ช่องทางอื่นๆของปอนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ Facebook ไอ จี แล้วก็ Lemon เองนะคะ ตอนนี้ปอนก็แบบกำลังปั้นอยู่เนาะ ก็จะมีเนื้อหานะคะ สาระความรู้ต่างๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ติดตามกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย